สวัสดีค่ะแอนนี่ลำเพลิน OFFICIAL
เอาลองเบิ่งหน่อยหนึงกันนะ
คนอีหยังมาเป็นตาตังเอาให้เร็ว
ค่ะ
เนี่ยเพลงคุณลำไยที่แกมือนี้เนี่ย
อยู่กับบักหลา มาหนาหน่อย
เออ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 
หนึ่งสองสาม
เออลืมแล้ว
หนึ่งสองขึ้นสามสี่ขึ้นมาห้าวางหกเจ็ดวางแปด
เออ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออเออ
ตอนนี้ก่อนโจก่อน
คุณลำไยเป็นบ่นี่
เออคุณลำไยมือนี่
เป็นคุณลำไย
คุณลำไยคุณลำยอง
อะไรทำนี่ล่ะ
คุณลำไยลอง
คุณลำไยมือนี่ภายในทำนี่ล่ะ เอ
ถามจริง
อ
ๆ เธอมองฉันที่อะไร
เออ
มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา
ไปใส่กันเบิร์ดเลยเด็กน้อยลูก
เออ
ลูกลูกไปลูกคอกฉันไปใส่เบิร์ดเลยสัว
แต่ก็มาทายเองสัญญาณว่าเบ้าน่ะ
ลูกๆขึ้นรถแล้วลูกๆบ่ไหว ลูก
แต่เขามีเสียงเดียว
ลูกลูกไปลูกคอกเขาไปใส่เบิร์ด
ๆหนาคือใครเนี่ย
มี
แอนแอนไม่เป็น
ขา
มามาอัปเดตอาการเนี่ยสัว
คือ เออ
เป็นไงบ้างคะหลังจาก
ผู้ใดเป็นอย่าง
เมื่อยบ่
พี่แอนเพลงวันนี้
สับสับสับเนาะ
วันนี้
ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้เห็นแต่ทัด
ก็ถือว่า
ไม่
ยศเห็นแต่ทัดยศกับผู้จัดการขวาสะอุกสะอุย
แต่ผู้หญิงตั้งแต่บ่ายโมงนะพี่น้องมือนี่ผู้หญิงตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้เวลาเที่ยง
ห้าทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
จะเที่ยงคืนแล้วนะคะตั้งแต่บ่ายโมงพี่
มันอย่างมันเนี่ย
ไม่
น้องเบิงซ้อม
ได้ได้พักตอนกี่โมง
ขโมยหน้าปก
ได้พักแค่กินข้าวแค่แป๊บเดียว
ได้พักแค่กินข้าวตอนตอนห้าโมงหกโมง
เราได้พักแค่กินข้าวฝากเป็นกำลังใจให้แดนเซอร์ผู้หญิงแล้วก็แดนเซอร์เซตบีเซตเอของทีมสาวน้อยด้วยนะคะ
เพราะสิรู้ว่านี่แล้วเพลง
ปีนี้ซ้อมซ้อมก็บ่ถือว่าหนักแต่ว่า
ซ้อม
หนัก
ท่าท่า
ที่ซ้อม
ท่าหนัก
ท่าท่าเต้นอะ
ที่ซ้อม
เน้นแบบรายละเอียดหลายเพื่อเพื่อจะให้ผลงานออกมาดีเนาะ
จริง จริง ๆ ไม่ตั้งแต่เจอคอมเมนต์เรื่อง เราจะได้มีคอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับการเต้นเบาๆมาเยอะปีนี้คู่กับซ้อมแต่ก็เลยอัดซะเต็มที่เลยค่ะ
แม่นแม่นแม่น อย่างเช่น
ที่แล้วก็
เพลงล่าสุดเนี่ย
เพลงเพลงล่าสุดที่ซ้อมนี่สามวันแล้วนะพี่น้อง
สามวันแล้วยังแกะไม่เสร็จ
แต่นึกว่ากายภาพ
พี่หลีฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะ
บ่ได้เสีย
แม่
สู้ๆล่ะ
ทาน้ำมูเนาะ
ยังไงเราเห็นตา
นะเออสู้
เนาะก็สู้ๆ
เออ
สู้
เนาะเมื่อยแต่ก็
กระโดดหน้าโดดหลังไปกับมุนหน้ามุนหลังไปสัมภาษณ์ได้เนาะ
ออกงานกับออกงานกับเศร้าเมื่อยดอกแต่ฮือเมื่อยก็เก่าบุ
ก็ได้อยู่
บอมันเมื่อยแต่ยามซ้อมนี่ล่ะ
มันเมื่อยคนละแบบเนี่ย
เออว่าแต่หมุนทันเออว่าแต่หมุนทันเพลิน
มุนท่านก็คือได้
เต้นพร้อมร้องพร้อมบ่เด่นคุณลำไยนั่นน่ะ
เออ
ลองพอง
ทั้งเต้นทั้งร้องพร้อมบอส่วนมากเต้นบ่ทันปันบ่ทันได้คล่องปานใดแต่ว่าขันร้องกันเปะอยู่คุณลำไยมือนี่เกือบจบเพลง
แต่ว่าบ่ได้ร้องดอก มีคนร้องก่อนแล้วอยู่เต้นอยู่แถวซ้าย
เธอมาในผลงานเพลง
เออใครลำยุน
กินซุปจิ๊บ
เออ
สาวสาวสาวเคยฟังบอก
โดและมีโด
น้ำมานามีปีกบิน
ปลาลูกคอกอันหายแววหายแวว
เออปลาลูกคอกหอยไปใส่เบิร์ดประเดี๋ยวฟังล่ำฟังเออเลย
ลูกๆหายไปแล้ว
นี่
ลูกทีมไปใส่เบิร์ด
กระเป๋าไปใส่วะ
ลูกๆคอยเสียเบิร์ดแล้วยังผู้เดียว
บักลาจะไปจะก่อนบ่ก่อนล้ำก่อนยัง
มอมแบมไปใส่เบิร์ดแล้ว
เอาอันละ ว่าแม่นกระเป๋าไว้ของกูแม่นบอก
สู้ใจ
แม่นบอก
กระเป๋าอันใด
ไปหมดแล้ว
เอาฮะ
กระเป๋าที่กระเป๋าอันที่อันน้อยบอก
พายมานั่นแม่
ว่าไม่เอาไปที่นอนบ่ตัว
เอาไว้ใส่อีกแล้ว
กระเป๋าได้วางไว้บ่
ก็จะผู้นำหาของในมือนี่เบิดมือ
บ่ได้เบิ่งดิ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เอามาถ่ายไว้
เอาคือไปเร็วแท
สามความสิบทันโม
้ เว้ย
เอา
อ่า
เดี๋ยวนะเอาแค่สามนาทีพ่อบอก
จริง เออ
เอาคือเสือแท้
แต่ซ้ำที่
เดี๋ยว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 มึงซูมไปหนาห้อง
เป็นอะไรอ่ะ
หิวเขาแล้ว
กินเขาวแล้ว
เอาที่เด็ดไปขนของกินเพื่อนต่อได้นี่
กินเขาวก่อนจะไปคนก็ได้หรือสิคนแล้วจะมากิน
ท่านละแล้วบ่
ไม่กินข้าวก่อนก็กินแต่ผลก็ได้
เจ็บพอฮะส่วนฉันไปลำ
แต่ขนของเที่ยงคืนนะแต่แต่เมื่อคืนก็แอบกินข้าวดึกอยู่นะพี่แอนเห็นไลฟ์สดนะ
ผมว่ากินเหนือแล้วก็ลำชีก็มีแต่เหนือ
โอ้ย แอบกินข้าวดึก ดึกทุกวัน
บ่ดึกอีหลีแต่พี่แอนเห็นเห็นเอฟไลฟ์สดน่ะดึกแห้งเพราะว่าเฮาเมื่อคืนนี่เด็ดที่เฮาเลิกเลิกก็ดึกแล้ว
แล้ว พี่ ไรสดตอนไหน อ๋อ เขาเลิกแล้วไปกินหมูกระทะตอนไหนตอนพุ่น
แต่ว่าทั้งมือกับเฮดกะเพราได้กินตีสาม
แมนตีสามตีสามจะกินข้าวไปแอนจะนอนตีสี่
ที่ว่า
อีหลี
ปาก
บางทีแบบเลิก
ปากมือกันเดิกอีหลี
เลิกหาทุ่มนี่ไม่ใช่ว่าจะหกทุ่มแน่นอนเด้ก็สิเฮ็ดแนวกินแล้วนู่นนี่
ทาลังเทียจุดเราบ่อยาก
เออหมอมันบ่มี
มานานแล้วหลายไม่เฮ็ดหลายหลายอย่าง
มันบ่มีคนเฮ็ดถ่าเฮาเนาะ
เดี๋ยวนี้พี่แอนพักบุ้งนะเขาเก็บมาตะบันนั่นนี่เคลียร์หอดกำแพงแล้วยาวไปเรื่อยๆเมื่อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอีกเคลียร์บ่พักบุ้งบ่ได้พัดอีกคือเก่า
ตอนนี้ออกลากเบิดแล้วค่ะ ตอนนี้พักบุ้งค่ะ
เออพักบุ้ง
เอามาพัดสู้เล็กหน่อยกินกันเลยได้นี่มันสิหนันตอนมันบอกกินหมดไง
นั่นแหละแต่ว่าล่าสุดสั่งหมากระทูมาแล้ว
ใครสั่ง
สั่งมาแล้ว
เจไก่
อ๋อ
แปดสูตรสี่สูตร
เลี้ยงหมูกระทะ
ฟาด
เอาสี่สูตรกับแถม
เอาซื้อที่แถมฟรี
แมนสี่แถมสี่ปูซาดไป
ของงานไป
เตรียมปูซาดเลย
เอาคือมีสี่แถมสี่
โอ้ยที่ใส่ที่ที่แถมฟรี
สีเอาผ่ากำมะหยี่ที่เป็นสีม่วงม่วง
ร้านประจำเขา
เอาคือแถม
แล้วก็แลนได้สี หนึ่งตั้งได้ได้
มาแล้ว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 
คืออะไรอ่ะ
มาแล้ว
โอ้ยต้มมานะหนึ่งเอา
เอาฟ้าแฝดบ่นานโอ้ยแม่กับลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเข้าไปมาแล้วมานี่
ฝาแฝดบอก
ฟ้าแฝดแม่กับลูก มึงบ่เอาหัวกระติกลงไปเอาโทรศัพท์
กระติกไผ่ไปเนี่ย
กระติกเบียร์ปวดขาแห้งพี่น้อง
ทำกัน
โอ้ยนั่งก็บ่ได้
จนคอยเบิร์นแห้งจนคอยขาล่ะเขาบอกไหวเลย พี่น้องค่ะดูสภาพเลยค่ะ ก็คือไม่ไม่เหมือนคนเลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้คือ คือเปียกเบิดเด้เนี่ย เปียกเบิดพี่น้อง
เปียกเบิร์ดเสืออหยังกับเปียกเบิร์ดเปียกเบิร์ด
เพราะว่าอัน
เหนื่อยมาก เป็นเพลง
ทาแบบทาแบบปัวปัวปัวแห้งเนาะ
ถามว่าถ้ามันยากไหมมันก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ยากแต่มัน
ก็ไม่ได้ยากแต่ว่ามันมาเก็บรายละเอียดเยอะ
มันใช้พลังงานเยอะค่ะ มันเป็นท่าที่ใช้พลังงานเยอะ
เก็บรายละเอียดร่างกายเพลงนี่สามมือละพี่น้อง
อืม แต่ว่าก็จบแล้วนะคะ
จบแล้วเรียบร้อยวันนี้ วันนี้ผู้หญิงก็ได้เพลงช้าด้วยนะวันนี้
แกะมาสามวัน ทีม A คงไปหนักช่วงหลังนะคะ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกหนูน้ำในเด้อพี่น้อง
เป็น พวกเราซ้อมหนักกันนะคะ ที่ที่แต่ละคนเงียบไปไม่ใช่อะไรคะเหนื่อยค่ะ
ลงคลิปหน่อยๆก็บ่แม่นหยังนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะ
เออ ขอยไปลงคลิปมาสองมือเพราะอย่างซ้อมเต้นแล้วอาบน้ำนอนเพราะเขาบ่ไหว
อืม ผู้นี้ก็จั่งซี้ล่ะได้ถ่ายแต่ยามสิเอา แต่เมื่อวานถ่ายไว้ก็ได้ลงมื้อนี้สองคลิป ลงซ้อนกันคลิปหนึ่งฮอดบ่มีคนเบิ่งพี่น้อง
บ่ ต้องลงถือเวลานำเด้
มาลงมาพี่กิกะ
เรื่องว่ามาคืนสองหอปกติเขาเจะของต้มครึ่งหอเป็นบอ
บอ
ต้มเท่าไหร่สี่หอเอาแสดงว่าขาดทุนเป็นบอ
บ้า
ลุกทุนติ
เอาคือยอม
บอกินไปแล้วนะเครื่องหนึ่ง
โอ้
อ๋อ
อืม
มีที่ไปที่มาปันใดพี่น้อง
ไม่แกงไม่แกง
ว่าอยู่เขาคือซากักซาเนียที่ว่าหมูเก่าเกิดเรื่องมาสันมา
อืม อืม
เกิดการทะเลาะวิวาทเหรอ
ก็เลยสี่ใครสิถามนี่ล่ะ เรื่องราวเป็นแบบนี้นี่เอง
งานมามากัน
อ๋อ ย่านมามา
แมน น้องยอมบ่เลยลงมาถือข่อยมามาเลยโมโห
คือ ต้ม ต้มสีหอ
แมน
เออ
น้องขึ้นจากหอสองหอได้กำไรจากหอ
สอง
มันแย่งไฟนางงามบ่
บ่ได้กำไรเลยขาดทุนสอง
ขาดทุน โอ
โอ้ยหัวคือเห้ลืองแต่
พอ
พี่น้องนี่คือเป็นเรื่อง
เนาะพี่เอ้ย
ตีกันย้อนย่านมามา
เล่าปันไหนเรื่องเล่าของพี่โนด เมื่อคืนนี้เห็นแต่ข้าเจ้าซามูเก่า
เสียใจ ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะก็คือเป็นแบบนี้พี่น้องเรื่อง
เสียใจ
ฝากเป็น
ที่ก้าว
หลาย
กำลังใจให้น้องนัวด้วยเด้อคอยแล้ว
ไป เออจะได้เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
คอยแล้วได้กินมาม่าอีก
น้องโนดเด้อพี่น้องเด้อคอยเราได้กินมา
เออ
มื้อนี้บ่กินแล้ว
ม่า เออ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตายไป
ฮะ
เป็นอย่าง
ตำบักหุ่งเบิดสองหน่วยแล้ว
เดี๋ยวเราตายไป
พี่น้องสภาพพาควรแล้วเอาจังสันแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ
เอาพิธีก่อนอีหยังคือบ่มาบอกกับช่อง
ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับหลังเลิกซ้อมกันสิเป็นที่นะพี่น้อง
มาบอกกับช่องก่อน
แล้วตายไป
มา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 แม่นี่เออ
อ๋อ
มาแม่นี่พิพิธีก่อนช่องได้นี่
เอาไฟลง
ก็วันนี้ซ้อมเหนื่อยมากเลยนะคะไว้เจอกัน เอาปิดเลยเปล่า
เอาปิดระบอ
บอบอตั้งตั้ง
เพิ่งเปิด
ตั้งแต่จังโมงเอาตั้งแต่จังโมง
วันนี้เซต
ซ้อมตั้งแต่บ่ายโมง
หญิงตั้งแต่บ่ายโมงค่ะ
อืม
จนตอนนี้
กี่โมง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ด
หกทุ่ม เที่ยงคืนนะคะ
เที่ยงคืนพอดีพี่น้องตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
เมื่อยหลาย
ตายแล้วค่ะพี่น้องขายออก
เมื่อมื่ออื่นกับบ่ายโมงอีก
อย่าโกรธพี่โน้ตพี่โน้ต
มันจะได้จอยเนาะโนดเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆแดนเซอร์นะคะ
โนด
ทั้งคนใหม่และคนเก่านะคะ
อืม
มันจะได้พร้อมเนาะ
แมน
พี่โน้ตอย่าอย่า
อันนี้ทีมชะนีนะคะ
พี่โน้ตอย่าเชียร์อย่าเกลียดหมูนะ
ทึกทึกไหมทีมชะนี
ซ้อมจนหัวโหลก
ซ้อมจนผิวดำ
ทีมชะนีอะโพสโพส
อันนี้ก็ทีมชะนีค่ะ
โพสโพส
หนึ่งสองสาม
เออ
ทับทาย เอาทำไมไม่ทายล่ะ
ถ่ายบ่ได้ มันถ่ายบ่ได้ มือบ่ว่าง มันจับบ่ได้นี่
เอาใหม่หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นแดนเซอร์มาใหม่
หนึ่งสองสาม
แดนเซอร์มาใหม่
ลบแล้ว ลบแล้วบ่ได้ดอกทึกลบ
คืออันนี้แดนเซอร์มาใหม่นะคะนี่ค่ะ
โอ้ยสามร้อย
ฝากพี่น้องในเด้อค่ะ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
โอ้ย
โอเค
ฝากพี่น้องในเด้อค่ะ น้องทึนทึก
เอา
กระโดดตึก
สวัสดีค่ะ
พี่น้องก็ติจำได้ดอก เคยเห็นอยู
อุย่อายค่ะอุย
เขาก็จะจำไม่ได้หรอก
เออ
อายเดนนะคะ
มามาปิดคลิปมันนะนี่เร็วๆนี่เร็วๆเร็วๆนี่มามาปิดคลิปปิดคลิป
อุยอายเดนนะคะ กับฝากพี่น้อง
แมนฝากฝาก
ให้กำลังแรงใจนะคะในช่วงซ้อมนะคะมื้อนี้เท่ากับสี่ทำงานหนักนิดนึงบ่
เอาโทรศัพท์สิ
เออกันนะ
มีเวลาได้
ไม่เห็น
อย่าคือเก่า
บ่มีเวลาสิได้อั่นพักผ่อนนะพี่น้องเด้อกะฝากให้กำลังใจน้องๆ และก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ
เออ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องคอมเมนต์ให้คอมเมนต์มา
คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ
มาให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าน้องๆกับเขามาอ่านอยู่เนาะ
จ้า
ปีนี้ฝาก
นั่นแหละพี่น้อง
อ่านอ่านตลอด
เลยค่ะ
ปังบอปังบอ
จ้าผู้ใดเมน
การโชว์การอืมเพลง
ปังมากค่ะคือแบบว่า ชุดตัดใหม่ทั้งหมด
อืม
แนนพี่น้องถ้าเต้นก็ยากยากกว่าเก่าเต้นมาอยู่นี่สี่ปีปีปีนี้ยากกว่าโมค่ะ
อืม อืม
อืม
เพราะว่า อันนั้นยากอีหลีเนาะ
อืมอ่า
เออ
บอด
โอเ
จ้ะ
อกครับ
ค
ลำลากันไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่
ช่องอะไรนี่
บ๊ายบายค่ะ
า
ช่องอะไรนี่ ช่องคลอด ช่องเอ้า
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วดึกแล้วเนาะเที่ยงคืน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะ ผู้ใดหากกินฮอดผู้ใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนหลาย ๆ จ้า